สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยค่ะ สัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยของธงชาติไทย มีอยู่ 3 สีคือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ สัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ธงชาติไทยเริ่มต้นด้วยสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และสลับกลับมาเป็นสีขาวและสีแดงค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ และสีขาวหมายถึงศาสนา นี่คือรูปภาพลักษณะของประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับรูปขวาน เงินตราของไทย ในเงินจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวเลขไทย และสถานที่สำคัญต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์ สัตว์ประจำชาติไทยคือช้าง ศาลาไทยเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติที่มีความโดดเด่นสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของช่างไทย อาหารไทยก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเช่นกัน สำหรับใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันที่ 8 พฤศจิกายน ใบนี้นะคะเป็นใบให้นักเรียนระบายสีหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของสัญลักษณ์ไทย ระบายเฉพาะข้อความที่ถูกต้องนะคะ เหมือนที่ครูอธิบายไปแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ